สิรอทุนหัวจนกว่าผัวเธอสิปา วันนี้ครับเราจะมารีวิวเพลงนี้กันนะครับอย่างที่บอกไปเพลงที่ชอบเท่านั้นนะครับแอดถึงจะรีวิวนะไม่ใช่ว่าจะรีวิวไปซะทุกๆเพลงนะครับเพลงนี้ฮะเบิ้ลปทุมราชล่าสุดเนี่ยผมได้ฟังนะฮะนานมากแล้วที่ผมฟังเพลงล่าสุดของเบิ้ลนะครับนั่นก็คือเพลงที่ร้องว่าไอ้กูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขาคบกันวันแรกเป็นวันอาทิตย์นะครับนั่นนั่นเป็นเพลงสุดท้ายเลยที่ผมฟังเพลงเบิ้ลนะครับเพลงนี้ฮะหลังจากห่างหายไปนานสำหรับการฟังเพลงเบิ้ลนะวันนี้ก็เลยมาลองฟังน้อยมากครับที่เพลงลูกทุ่งใหม่ๆเนี่ยแอดจะชอบนะแต่เพลงเนี้ยเปิดมาครั้งแรกขึ้นเลยฮะดนตรีนี่โคตรระทึกใจแล้วก็ร้องว่าสิรอทุนหัวจนกว่าผัวเธอจะปานะครับดนตรีก็บรรเลงแบบระทึกทันทีแต่รู้ไหมครับว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ดึงดูดที่สุดนั่นคือรอยยิ้มของป๋าคำตันครับแววตาชวนฝันฉีกยิ้มกระชากใจทันทีนั้นครับผมคิดแล้วว่าเราต้องฟังเพลงนี้จนจบเว้ยตามความเข้าใจเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งครับชายคนนั้นก็คือตัวของเบิ้ลเองซึ่งหลงรักสาวคนหนึ่งแต่ภาพเล่าเรื่องโดยพระท่านหนึ่งนั่งยิ้มในงานศพครับซึ่งเฮ้ยแปลกมากแต่เราก็สังเกตเห็นยายท่านหนึ่งที่ร้องไห้โฮหนักมากเชื่อว่านั่นคงเป็นญาติของยายแกแต่ถ้าจะให้ตรงกับเพลงนั้นแล้วนะครับน่าจะเป็นสามีนะก่อนที่ภาพจะตัดมาเป็นเบิ้ลในวัยเด็กครับมีความสุขกันใหญ่กับเพื่อนผู้หญิงของเขาซึ่งแน่นอนเราสังเกตเห็นว่าทั้งคู่มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันก็อย่างที่เพลงบอกไปว่าคือแอบชอบเธอมานานแล้วแอบมองตั้งแต่เธอบอทันมีผัวนะฮะภาพตัดมาโตกันหมดแล้วเหมือนเบิ้ลน่ะจะรอให้สาวคนนั้นเอาใบปริญญามาร่วมยินดีกันด้วยนะครับบนสะพานเธอมาพร้อมกับชุดครุยครับแน่นอนเธอถือเอกสารสำคัญมาและเปิดดูครับเบิ้ลตกใจแน่นอนเพราะนั่นคือใบอุลตราซาวน์นะครับไม่รู้ว่าเรียกถูกไหมครับเพราะว่าแอดยังไม่ไม่เคยมีลูกนะเบิ้ลตกใจครับแน่นอนเป็นใครก็คงไม่เศร้าไม่ได้แล้วครับนาทีนั้นเธอท้องเสียแล้วจึงมีพิธีแต่งงานเกิดขึ้นทันทีเบิ้ลได้แต่แอบมองน้ำตาไหลหนักมากเขาเสียใจมากเดินทางกลับไปที่โรงเรียนในวัยเด็กของเขาแล้วก็ดึงต้นไม้ที่เคยปลูกนะฮะโยนทิ้งมันซะเลยนะต้นไม้นี่สำคัญมากเพราะว่าพวกเขาปลูกกันอ่ะในตอนเด็กถือว่าเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ภาพดูจะบาดลึกเข้าไปอีกเมื่อย้อนช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยกันเบิ้ลตัดสินใจครับที่จะออกบวชเราจะสังเกตเห็นง่ายๆก็คือเขายืนในวัดและในมือของเขาเนี่ยถือหนังสือสวดมนต์เข้าใจว่ากำลังจะหัดท่องบทเพื่อไปออกบวชในเร็วๆนี้จนกระทั่งภาพตัดมาถึงตอนที่บวชได้หลายพรรษาแล้วล่ะครับในตอนนั้นมีโยมท่านหนึ่งครับนำซองมาให้พอเพ่งดูแล้วเนี่ยแน่นอนมันเป็นซองของงานศพแต่ท่านกลับมีความอมยิ้มนิดหน่อยนะครับแน่นอนเมื่อนิมนต์ท่านไปท่านก็ไปร่วมเทศด้วยในขณะนั้นยายร่ำไห้หนักมากท่านก็ได้หันตลปัตรครับพร้อมเขียนข้อความเป็นกำลังใจว่าปล่อยวางนะโยมแต่ที่ช็อกไปกว่านั้นคือหลังจากนั้นครับท่านลาสิกขาครับแล้วก็เดินไปที่หน้าบ้านของยายคนนั้นพร้อมกับฉีกยิ้มนะฮะฉีกยิ้มที่ทรงเสน่ห์นี้เพื่อบอกว่าฉันได้กลับมาแล้วแต่หลังจากนั้นก็ค่อนข้างแบบเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนนะก็เดินไปที่งานศพแต่ปรากฏเห็นภาพคู่ของเบิ้ลและสาวคนนั้นครับในพวงหรีดเฮ้ยอะไรยังไงครับแล้วก็จะช็อกไปแล้วอันนี้ใครขยายได้ก็ช่วยขยายกันนะครับแต่แอดมินก็งงเหมือนกันแต่ภาพตัดมาอีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นผัวของสาวคนนั้นเนี่ยฮะก่อนภาพทุกอย่างมันจะค่อยๆเลือนลางแต่พอตัดกลับมาอีกทีเนี่ยก็เป็นน่าจะเป็นแม่ของเบิ้ลปทุมราชเนี่ยมาเคาะประตูนะครับเฮ้ยเราก็บอกว่าเฮ้ยทุกอย่างคือเป็นความฝันหรือนี่นะฮะยังกระดูซีรีส์อยู่เลยนะฮะนั่นแหละฮะก็จบแล้วดู happy ครับเธอใส่บาตรนะเบิ้ลก็มาแบบ ยิ้มให้กันนะก็แสดงออกถึงความรักเอออันนั้นก็น่าจะเป็นความฝันแหละครับเออยังไงก็ฝากท่านผู้ชมขยายความกันด้วยนะน่าจะเห็นต่างกันอยู่โอ้ต้องถือว่าเป็น เอ็ม วี ที่แบบดีมากๆดีเวอร์นะครับโดยเฉพาะป๋าคำตันแสดงดีมากนะเบิ้ลก็ acting ดีส่วนเพลงนี่มันทำให้เรานึกถึงกลิ่นอายของเบิ้ลในยุคเดิมๆนะครับยุคที่อ้ายมีเหตุผลอะไรเงี้ยนะโอ้อีสานอินดี้ในยุคนั้นมาแรงมากให้คะแนนนะครับเพลงนี้สิบเต็มสิบครับท่านกับท่อนที่ว่าจะรอทูนหัวจนกว่าผัวเธอจะปานะครับเออนี่น่าจะเป็นอ่าคติประจำใจของใครหลายๆคนไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้ดังมากครับยอดวิวก็ปาเข้าไปสองล้านแล้วนะติดหนึ่งในมาแรงซะด้วยนะครับอ่านั่นก็คือเรื่องราวของคุณเห็นอะไรใน เอ็ม วี นี้นะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเพลงที่แอดชอบเท่านั้นนะครับถึงจะมารีวิวให้ฟังกันนะครับหากคุณชอบใจในคลิปคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ